ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบนะครับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับช่วงนี้สถานการณ์ตอนนี้นะครับคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่นะครับจุดรับส่งรับซื้อทุเรียนนะครับตามลงต่างๆก็มีการคึกคักคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากช่วงนี้ทุเรียนเริ่มออกมาเยอะแล้วโดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะครับจะมีการตัดทุเรียนหมอนทองนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่น้องนะครับสู้กันต่อไปนะครับวันนี้มีราคาทุเรียนมาให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ มังคุดนะครับก็เห็นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะที่เห็นเห็นตอนนี้ก็ลงมาหน่อยนะครับมังคุด กระดุมวันนี้นะครับ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับราคาทุเรียนช่วงนี้เห็นโหลดโหลดหน่อยนะครับ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับส่วนเกรด C ก็หนึ่งร้อยสามสิบ D หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอ บี ซี หนึ่งร้อยหกสิบครับท่านผู้ชมนะครับพวงมณีวันนี้เนี่ยนะครับ เอ บี หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ C หนึ่งร้อยสามสิบครับส่วน D หนึ่งร้อยนะครับ เอ บี ซี หนึ่งร้อยหกสิบครับ ชะนีวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ C ก็หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับส่วน D ก็หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผม เอ บี อ่านกหยิบ เอ บี หนึ่งร้อยหกสิบครับ C หนึ่งร้อยยี่สิบส่วน D เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับ มูซันคิงวันนี้นะครับเห็น หลายเจ้าอยู่ที่สามร้อยยี่สิบนะครับสามร้อยยี่สิบก็บวกนิดๆนะครับส่วน C เนี่ยสองร้อย D หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอ บี ซี สามร้อยครับผม ก้านยาววันนี้นะครับ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบครับ C หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ D หนึ่งร้อยห้าบาทครับ นวลทองจันทร์วันนี้ เอ บี เอ บี สองร้อยยี่สิบนะครับ C หนึ่งร้อยหกสิบครับส่วน D เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หมอนทอง เอ บี วันนี้สองร้อยสิบ บวกนิดๆนะครับ C ก็หนึ่งร้อยห้าบาทอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ C เอ บี ซี สองร้อยครับ D หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมนี่คือแนวทางวันนี้นะครับที่มีการรับซื้อมากที่สุดในราคาประมาณนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงก็ตามเนี่ยนะครับประมาณนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนเรื่องราคาตลาดค้าส่งเดี๋ยวแอดมินไปแน่นอนนะครับจะหาเวลาไปให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อพี่น้องชาวสวนแล้วก็พ่อพี่น้อง ตามตลาดต่างๆที่มีการค้าขายนะครับขอให้ค้าขายยังมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ